จะเป็นอย่างไรเมื่อมีคู่เลข 5775 ในเบอร์มือถือ
ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์
คู่เลข 5775 คู่เลขแห่งความขัดแย้ง ยืดเยื้อ ปัญหา อุปสรรค ความติดขัด คู่เลขนี้มักจะเป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ค่อยเชื่อใจใคร ไม่ค่อยไว้ใจใคร มักโต้เถียงกับผู้ใหญ่ผู้คนอยู่เสมอ เพราะคิดว่าตัวเองถูกต้อง ไม่ชอบยอมใคร คู่เลขนี้ผู้ใช้มักจะดื้อรั้นและเอาแต่ใจ ความคิดมักจะขัดแย้งในตัวเอง รวมถึงขัดแย้งกับความคิดของคนส่วนรวม ผู้ที่ใช้คู่เลขนี้มักจะทำอะไรแบบยืดเยื้อติดขัดไม่สำเร็จได้โดยง่าย สิ่งที่ทำก็มักจะไม่ค่อยสมหวัง ปัญหาที่ต้องระวังก็คือความเครียด ความวิตกกังวล เพราะสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราต้องการมักไม่เป็นดังใจ บอกตรงๆว่าคู่เลขนี้เป็นคู่เลขที่ใช้แล้วเหนื่อยกาย เหนื่อยใจ ทำอะไรไม่สำเร็จ ฉะนั้นจึงถือเป็นคู่เลขที่ควรหลีกเลี่ยงและไม่ควรใช้เป็นอย่างยิ่งครับ
ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์